ไม่อยากโดดแล้วมันเจ็บ เมื่อวันก่อนพลาด ไม่เจ็บแล้ว โอ้ แรง แรง
เอาเลย แรงๆ เนี่ยลอย
แรง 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 มา คล้องพวงมาลัย
พี่ทางนู้นดีกว่า ทางนู้นลมดีกว่า เอาเลยพี่ ทางนู้น เอาเลย
พี่ว่ารองเท้าอะ มันควรจะมาอยู่ที่นี่ <laughs> โอ้ย จะต่อไหม ไม่ต่อพี่ โอ้โห
พักก่อนนะพี่
จะยกเองแล้ว โอ้โห เลิก ทำท่าจะยกเอง
อะไรพี่ เลิกแล้วเหรอ ยอมแพ้พี่
สักวันผมจะดีกว่านี้
หนักกว่าพี่
เมื่อกี้ก็ลอยเหนื่อย อ่ะ ทีนะ ทีนะ